สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันวันนี้ ใกล้เลขสิออกแล้ว แม่รัตนาเพิ่นก็ฝาก เป็นแนวทางมาให้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สั่งซื้อครีมก็ทักมา บอกก็ทำเก่าอยู่นี่แหละนะคะ ชุดพิเศษมาเบิ่งกัน งวดก่อนก็เข้าที่ หกสามบ่ เว้าแล้วก็ไปเบิ่งเลขกันเลยเนาะค่ะ สนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนั่นล่ะ เอาคือขอขึ้นตัวเลขสูงๆเนี่ย อันนี้ยาแคลเซียม อันนี้ยาสายตา อันนี้ครีมเด้อค่ะเด้อทักเข้ามาได้ อ้าว สองสองสี่สี่ก็เอ้า บ่ฮู้เด้ว่าเจ้าของซื้อสองสองสี่สี่เก้าเก้า โอ้ยสอถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ห้าสองแปดเก้าเก้า สามหกสี่มาจากไส อันนี้ซื้อตั้งแต่แรกแรกโมค่ะค่ะ ตั้งแต่แรกโมเก้าเก้านะ แต่ว่าเลขใหญ่บ่ทันได้ซื้อ สี่หกหกสี่จักได้มาจากไสดอก มา บัดนี้ ซื้อชุดที่สองมา อ้าวท่านผู้ชม โอ้ น่าจะมาจาก หกสี่ดินี่ หกสี่มีจักใบ หกสี่ อันนี้ก็หกสี่ โอ้หกสี่หลายใบอยู่ค่ะเด้อ หกสี่ห้าใบ แล้วก็ห้าสามห้าเก้าห้าแปดเอ้าไปเอามาจากไสอุ้ยอันนี้คือสี่หก เอ้าสี่หก อันนี้ก็ห้าสามห้าเก้าห้าแปด เอานี่ก็ห้าเก้าตัวนี้ ห้าเก้าพี่น้อยตัวนี้แหมโอ้ยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเก้าห้าเก้า อันนี้ก็ห้าเก้าตัวนี้นะ อันนี้ก็ห้าเก้า อ่ะห้าแปดลบไปก่อน
กระแจทุ่งนาใช่ไหม
ฮะ
กระแจ น่ะ
กุญแจ นี่ว่างอยู่ทั้งโต๊ะนี่สิไปหน้าบ่
แม่
เออเอาหัวอาหารเขามานำเด้อ โอ้ยคือมีแต่หาเก้าค่ะท่านผู้ชม อันนี้ห้าสาม คือมีแต่หาเก้า คือหลายแต่หาเก้า อ๋อ ห้าเก้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ สี่ชุดเป็นตัวนี้แม่ อันนี้ห้าแปด อันนี้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ผีน้อยตัวนี้อ๋อผีน้อยขอให้ถูกค่ะ มีสี่ศูนย์ อันนี้ศูนย์สี่ อันนี้ศูนย์สี่ ค่ะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หกศูนย์สี่หกสี่ศูนย์ แล้วก็วันนี้มาซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าปอเปียบอกปอเปียบอกหนึ่งเก้าสองแปด เอาขึ้นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าถึงสองตัว ห้าเจ็ดแปด เอามีแต่ผีน้อยตัวนี้ไหม หรือเขาเจ้าแปะซื่อๆ อ๋อเขาเจ้าแปะซื่อๆโอ้ย สัญลักษณ์ผี อันนี้เขาเจ้าแปะซื่อๆเนาะ ว่ามันอยู่ทางในอันนี้ห้าห้า สี่หกเอ้าสี่หกมาซื้อหลายแท้ ห้าเจ็ด ศูนย์สาม หกห้าก็ซื้อไปเนาะ เอาสรุปว่าหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สองใบบ่ล่ะ สิบสิบเอ็ด ผู้ใดมาตัวขายใบหนึ่งระวังเด้อ น่าสิสองใบเนาะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสอง สามสามสามสี่สามห้าสามหก เอ้าแม่นบ่ ถูกบ่ประมาณสามสิบหกใบบ่ เนาะ เก้าเก้ากับหกศูนย์สี่สี่เก้าเก้ากับหกศูนย์สี่ว้าคืองามแท้สองสองสี่สี่เก้าเก้า ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แหม่เนาะเนาะเนาะ เอา มาเบิ่งเลขแม่รัตนาสิมีบ่ตัวนี้ นะ ชุดพิเศษแม่รัตนาเด่นเก้ากับสองค่ะ เก้านี่เพิ่นให้บนสองเพิ่นให้ล่างค่ะ บนเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจับตามองเด้อค่ะ เพิ่งจะออกคลิปแรกมั้งนี่ น่าจะออกคลิปแรกแม่รัตนาเพิ่นกระโดดเด่นอยู่ใน ในกลุ่ม Jedank ค่ะ ในกลุ่ม กลุ่มมีสามสี่กลุ่มอ่าเพิ่นอยู่กลุ่มใดสับสนหลายกลุ่ม นะคะ แม่รัตนาอยู่กลุ่มหนึ่งที่ให้หวยเจ๊หมวยกทมอยู่กลุ่มหนึ่งแต่กลุ่ม Jedank บ่มีวางลิงก์วางหวยเด้อค่ะเด้อ เป็นกลุ่มหวย Jedank เองค่ะ มีแต่หวย Jedank วางลงไป ไม่มีลิงก์ให้ซื้อเด้อค่ะ นะคะ
ยายปอเปี๊ยะรับไปด้วยอยู่
เพิ่นเน้นที่สองศูนย์กับสี่ศูนย์ข้างล่างนะ คือมาสองศูนย์ก็บ่ฮู้แปลกๆนะ ผู้ใดสิซื้อนำเนาะก็สองแปดปอเปียะบอกหนึ่งเก้าสองแปดเออพอซื้อนำปอเปียะบอกหนึ่งเก้าสองแปดแล้วก็เด่นเก้ากับสอง เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกข้างบนนะคะล่างสองศูนย์สองเจ็ดสองแปด เก้าหกก็เลขหาง หางอันนั้นสิลองเสี่ยงเสี่ยงแบบอันนั้นดอกค่ะท่านผู้ชม เสี่ยงเลขฝัน เสี่ยงเลขปู่เสี่ยงเลขโชคลาภไปจั่งซี้นะ ถ้าเลขคำนวณเนี่ย เลขคำนวณถูกสองสามงวดก็บ่ถูกอีกนะ บางทีคำนวณบ่ถูก บางทีคำนวณถูกสองสามงวด บางทีก็ส่วนที่สี่ที่ห้าไปก็บ่ถูกแหมแล้วจับแล้วจับยากนะ ยิ่งบ่คนบ่ถูกยิ่งบ่มีกำลังใจอยู่แฮ่งว่าจับยากอีกเนาะค่ะ เอาสนใจก็สนใจครีมทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก เซรั่มหน้าใสค่ะ ใช้ตัวนี้ J Dang ก็ใกล้สิเบิดแล้วใช้สิเบิดแล้วนี่ โดนเนี่ยค่ะ เดือนสองเดือนแล้วมั้ง เดือนที่สองแล้วนี่ค่ะ ใส่เนาะแล้วก็สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำ แนะนำให้ใช้สบู่ตัวนี้เด้อค่ะหน้าหนาวเร็ว สบู่ J Dang คนเดิมนี่นะถอดกล่องมาใส่นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะรับรองบ่ผิดหวังในหน้าหนาวอย่าไปใช้ตรงราคาสิบยี่สิบบาทเพราะมันมันแข็งกระด้างแล้วมันทำให้แตกห้าวห้าวหน้า ตัวนี้มันพวกนี้สินุ่มค่ะหน้านุ่มหน้าฟูแล้วก็หน้าไม่มีหน้าบ่มีขุยบ่แตกเป็นขุยเนาะค่ะหน้าเนียนนุ่มกระชับ ผิวอุ้มน้ำหน้าท่านจะนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่ทั้งวันเนาะค่ะด้วยวิตามิน อี วิตามินซี มีมอยเจอร์ไรเซอร์นะคะเฮ็ดให้หน้านุ่มนวลกระจ่าง แล้วก็ครีมคอลลาเจนทองคำทาตอนกลางคืนลดริ้วรอยใช้ไปเรื่อยๆ ท่านท่านจะเด็กกว่าวัยอีหลีค่ะ เขาเจ้าใช้หลายคนติดอกติดใจเนาะค่ะ โดยเฉพาะหกสิบเจ็ดสิบเขาเจ้าก็ใช้กันหลาย เอฟ ซี J Dang ห้าสิบหกสิบใช้กันหลายเนาะค่ะ เด็กน้อยก็ใช้สเปะสปะไปเนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่นี่เหนียวแน่นค่ะ เขาเจ้าใช้ตลอดเลย ทาครีมอะทาให้เหนียวแน่นเลยนะคะอย่าฟ้าวเปลี่ยนง่ายใช้ไปจักสามสี่ชุดน่ะนะหน้าท่านจะเปลี่ยนเลยค่ะ คนจะทักเลยว่า หน้าหน้าริ้วรอยนี่จะตื้นขึ้น แล้วก็ตัวนี้ควบคู่กันไปนำกับอาหารเสริมสิบสองออยพัด เสริมด้านดวงตา เสริมด้านหัวใจแล้วก็ไอ้ตับอ่อนนำค่ะ ทุกส่วนในร่างกายเนี่ยท่านจะเปล่งปลั่งสดใสเลย มีวิตามินซีนำเด้อค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าวิตามินซีกินแล้วผิวขาวนะ กินแล้วสร้างภูมิคุ้มกัน สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สั่งร่วมกับตัวนี้ไม่เสียค่าส่งนะ สั่งร่วมกันได้ค่ะ เนาะ ก็แค่เสียมแค่แม็ก แก้ปวดกระดูกลดบวมของเกาต์ นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน ทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะนะภาวนาให้ถูก ทุกผู้ทุกคนรวมทั้ง Jedaeng นำสิได้มีพลัง รู้สึกว่าจะพลังอ่อน เลขบ่ถูก ขี้คร้านซื้อ <laughs> เอ้าฮอดมื้อมันก็สิซื้อดอกมื้อนี้ยัง ซื้อแต่เลขฝันเจ้าของกับลอตเตอรี่ จักสิซื้อเจ้าใด ไปดูแม่สารคามเนาะค่ะ แม่สารคามก็ลงคลิปไปแล้วเด้อค่ะเด้อ อืม อ่ะ Jedaeng ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ